นะตุ้ยเคสอ่า
ครับ
โหหน้าตาสดใสเนี่ยเห็นบอกว่าเพิ่งไปเที่ยวเกาะล้านมาใช่ไหมครับฮะตุ้ยเคส
ใช่ครับ
เป็นยังไงบ้างบรรยากาศไปไปไปทำอะไรบ้างที่เกาะล้าน
เพิ่งไปเที่ยว ไปที่เกาะล้านก็ไปเที่ยว
เออ
ไปผ่อนคลาย แล้วก็ไปทำกิจกรรมต่าง ๆ ผ่อนคลาย แล้วก็สนุกสนานครับที่เกาะล้าน
อ่า ชอบมากใช่ไหม
ใช่ครับ <chuckles>
แล้วได้ได้ดำน้ำได้ได้สอนน้องเคสดำน้ำไหม
ปกติ ก็ดำน้ำด้วยกันครับผม <chuckles> ปกติไปเที่ยวทะเลก็ไม่
<laughs>
ไม่ได้มีกิจกรรมแบบอะไรประมาณแบบนี้ ส่วนมากก็จะไป แล้วก็ไปนั่งเล่น แล้วก็ไปถ่ายรูป แต่ว่าอันนี้เราได้เล่นกิจกรรมมากมาย ได้เล่นนู่นนี่นั่นอะไร มันก็เลยสนุกสนานครับ <chuckles>
เออมีอะไรบ้างนะน้องน้องน้องตุ้ยไปทำไปไปไปดำน้ำแล้วอะไรอีกอ่าน้องน้องเคสบ้างเนี่ยน้องเคสพูดบ้าง
อะไรบ้าง
ได้ไปขี่บาบาน่าโบ๊ทขี่เจ็ตสกีแล้วก็ไปดำน้ำค่ะ
โอ้ โอ้บานาน่าโบ๊ทนี่เสียวไหมกลัวตกไหม
<chuckles>
<laughs>
อันนี้กลัวมากนะครับผม กรี๊ดตั้งแต่
<laughs>
กรี๊ดตั้งแต่ยังไม่ขับเลยเนี่ย <chuckles>
<laughs> เพราะเราเคยดูทีวีใช่ไหมโดนเหวี่ยงร่วงอย่างนี้ใช่ไหม
ใช่ครับ แบบแล้วก็เป็น
เออตอนตอนลงอ่ะอืม
เป็นครั้งแรกในชีวิตด้วยที่ ที่ขับไอ้ ไอ้ที่เขา ไอ้ ไอ้นั่นน่ะที่
เจ็ตสกีเหรอ
ไปสกี
เป็น ที่เป็นขับ ที่ขับเจ็ตสกีครับ <chuckles>
อ่าอ๋อตุ้ยขับนะ
เป็น ครับ
แล้วเคสซ้อนป่ะ
ค่ะ
ซ้อนได้ประมาณ
โอ้โห
ห้า นาที <chuckles>
<laughs> ปล่อยเลยอ่ะ
แล้วก็ แล้วก็ลง ขึ้นฝั่งไปเลย <chuckles>
อ๋อแล้วแล้วพี่พี่ดูพี่ดูอยู่ตรงตรงในเฟซของน้องตุ้ยอ่า
ครับ
เห็นน้องน้องเคสไอ้ลงน้ำใช่ไหมลงน้ำมีชูชีพด้วยใช่ไหม
ค่ะ
เออแล้วไม่ลงแป๊บเดียวอ่ะ <laughs> หรือว่าลงนาน
ค่ะ
กลัวตกน้ำ
อะไรนะ
<chuckles>
<laughs> อ๋อบนทะเลมันเยอะนะทะเลมันกว้างมันลึกนะ
ครับ <chuckles>
เออเออเออแต่ตุ้ยนี่สบายนะ
ครับผม
เพราะว่าว่ายน้ำเก่งใช่ไหมตุ้ย
ว่ายน้ำก็ไม่เก่งครับ อาศัยชูชีพเอา <chuckles> เพื่อความปลอดภัย
<laughs> ครับนั่นก็เป็นทริปที่เกาะล้านนะครับที่ที่น้องๆทั้งคู่ไปเที่ยวมาก็ถือว่าได้ชาร์จแบตนะได้ชาร์จแบตเออได้เพิ่มพลังได้ได้ไอเดียใหม่ๆอ่าเพื่อที่มาลุยงานให้แม่ๆได้ได้ได้รับฟังรับชมกันต่อนะครับผมอ่ะทีนี้เราเข้ามาคุยเอ่อเข้าเนื้อเข้าเนื้อเรื่องนะครับด้วยคือจริงๆแล้วเนี่ยทั้งคู่เนี่ยคือพี่วางพี่วางธีมไว้อย่างนี้ว่าเอ่อต้องแนะนำเป็นที่มาที่ไปให้แฟนได้รู้จักก่อนนะครับผมถือว่าเรายังใหม่อะเนาะถือว่าเรายังใหม่ในวงการอ่ะตุ้ยครับแนะนำประวัตินิดนึงว่าเป็นคนที่ไหนอะไรยังไงเรียนจบอะไรครับผม
ใช่ครับ ใช่ครับ ครับผม เอาของผมก่อนเนาะ
ครับอ่า
ประวัติ ความเป็นไปเป็นมาก็ แต่ก่อนก็เรียนหนังสือ พอเรียนจบ ตอนนั้นผมเรียนจบช่างยนต์ ตอนนั้น ตอนนั้นคือยังไม่ได้
อ่า
ยังไม่ได้คิดว่าจะมาทำงานสาย สายนี้เลย
เอาเอาเป็นคนที่ไหนก่อนเป็นเป็นคนจังหวัดไหนอะไรไง
ก็ เป็นคนที่สารคามครับ จังหวัดสารคาม
อ่าอ่าจังหวัดสารคามครับก็ทำงานเอ่อจบมาปุ๊บจบที่ไหน
ใช่ครับ พอจบมา จบมาก็ ผมจบที่โรงเรียน มันจะมีโรงเรียนในอำเภอที่เป็นโรงเรียนแบบว่าเรียนสาย เขาเอิ้นสายวิทย์คณิตบ่
อา
สายที่แบบว่าเรียน เรียน ถ เรียนถึง ม. หก แล้วก็จบ แล้วมันก็จะมีไอ้ อีกที่หนึ่ง ก็คือทางวิไล ก็คือผม ผมจะเรียนทวิศึกษา ก็คือเรียน เรียน สอง วุฒิ พอจบ ม. หก ก็จะได้ สอง วุฒิครับ
โอ้ ครับ ยอดเยี่ยมเลยอา
อา
ครับ จากนั้น
จากนั้นก็ไปทำงานที่ขอนแก่น ทำงานสายเกี่ยวกับเบื้องหลัง
อืม
เกี่ยวกับตัดต่อ เกี่ยวกับถ่ายนู่นนี่นั่นอะไรต่าง ๆ เอ็ม วี แล้วก็
ครับ
ซีรีส์อะไรต่าง ๆ งี้ครับ
อืม
แต่ก่อนก็ทำเบื้องหลัง ก็ทำไปทำมาเรื่อย ๆ จนมาถึงทุกวันนี้ ครับ <chuckles>
อา แต่ว่าเราจบ จบอะไรนะ เราจบจริง ๆ
ผมจบ
ที่ตอนนี้จบ
ผมเรียนจบไอ้ ม. หก แล้วก็ช่างยนต์ ปวช ปวช. ช่างยนต์ครับ
อ๋อ ปวช. ช่างยนต์นะ แล้วมันเกี่ยวกับอาชีพที่เรา
ใช่
<chuckles> ที่เรามาทำไหม
ไม่ ไม่เกี่ยวเลยครับผม <chuckles>
<chuckles> อ้าว แล้วทำไมมัน มันมาชอบตรงนี้ได้อะ ตัดต่อถ่าย
คือมันแบบว่ามันเป็น มันเป็นความชอบส่วนตัวของเรา ซึ่งมัน ผมมองว่ามันเป็นงานศิลปะอีกอย่างหนึ่ง
ครับ
แบบว่าถือว่าเราได้สื่อ
อา
เราได้ถ่ายทอดอารมณ์ความรู้สึกให้กับคนดู อย่างงี้ครับ แล้วพอเราลงไปปุ๊บ
ครับ
คนดู ดูแบบสนุกสนาน เขามีความสุข เราก็มีความสุขครับ ตอนนั้นช่วงที่เรียน ช่วงที่ใกล้จะ ใก ใกล้จะจบ ผม
ครับ
อ่าทำพวก คัฟเวอร์ เอ็ม วี อะครับ ที่แบบว่าไอ้มีเพลงใหม่ ๆ ออกมา เงี้ย ก็
อา
รีบ รีบ รีบมาคิดบท ก็คิดบทเองปุ๊บ ๆ ๆ ๆ แล้วก็เรียกพี่เรียกน้องเรียกเพื่อนมา เฮ้ย มาถ่ายกัน มาถ่ายนู่นนี่นั่น ผมก็เป็นคนถ่าย
โอ้
ตึ๊ด ๆ แต่ก่อนก็ใช้ ใช้ไอ้โทรศัพท์เครื่องเดียวถ่าย ก็ตัดต่อในโทรศัพท์เครื่องนั้น แล้วก็เอาลงเฟซบุ๊กเลยครับ
โอ้โฮ โอ้
แล้วทีนี้
โอ้ เราเราเรียนรู้ อา อา ต่อ ๆ